พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์คงคาราม เป็นโลหะในตำนานนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ไม่มีใครสร้างแล้วครับ เนื้อเมฆสิทธิ์ องค์นี้สร้างราวปี 2460 กว่านะครับ เป็นพระโบราณที่จัดว่าหายาก แล้วก็เป็นพระหลักด้วย มีวิธีการหล่อแบบหล่อโบราณนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นช่องทางน้ำโลหะเข้านะครับ รอยตะไบที่เก่าเฮี้ยนเตียน จริงๆแล้วเนื้อเมฆสิทธิ์เป็นการต่อยอดจากเนื้อเมฆพัดนะครับ หุงถึง 9 วัน 9 คืน ซึ่งกระบวนการทำค่อนข้างจะสลับซับซ้อนปัจจุบันไม่มีการสร้างเพิ่มนะครับ ไม่มีใครสร้างละ แล้วก็จะเห็นมีกระแสโลหะนะครับเนี่ยกระแสทองนะครับ ปะปนเข้าไปในเนื้อพระ สวยมาก เดี๋ยวผมลองซูมดู นี่ ก็จัดว่าเป็นพระหายากนะครับ รอพี่ๆผู้มีบารมีมานิมนต์ รัตนพระเครื่องไทยไม่มีอะไรยากครับ สวยมากทั้งเนื้อหาทั้ง โอ้โห คาบมีนี่ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ ทักถามเข้ามาได้ รัตนพระเครื่องไทยครับ สวัสดีครับ